ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย วันนี้ก็จะขอพูดเรื่อง บุพกรรมของอัครสาวก ซึ่งมีมาในเรื่องของสนชัยปริพาชก ถอต่อเมื่อวานเลยแล้วเลยทีเดียว ในขณะเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จไปพบอุปกาชีวก ในขณะนั้นก็ปรากฏว่าอุปกาชีวก เห็นพระชวีวันขององค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความผ่องใสมาก แต่ตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงเปล่งฉัพพรรณรังสีด้วย เพราะว่าตามปกติพระพุทธเจ้าก็มีรูปร่างสวย เพื่ออาการ32ของพระองค์ครบถ้วน แล้วก็มีลักษณะพิเศษเล็กๆน้อยๆที่เรียกว่าอนุพยัญชนะ เรียกว่าอนุลักษณะคือลักษณะเล็กๆน้อยๆอีก80อย่างไม่บกพร่อง จัดว่าเป็นบุรุษที่มีความงามมากที่สุด ถ้าเราจะถือว่าเอานางงามโลกนางงามจักรวาลงามนางงามประจำประเทศ เอาเข้าไปเทียบกับลักษณะของพระองค์ก็ไม่มีทางจะทาบติด และจริยาขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรจากการจะเยื้องกลายก็น่าเคารพน่าเลื่อมใสเพิ่มแลดูงาม ฉะนั้นอุปกาชีวกมีความสงสัยท่านเป็นคนแก่ เอามือป้องหน้าดูลักษณะจนชื่นใจ แล้วก็ถามว่าท่านเป็นสาวกของใคร ใครเป็นครูบาอาจารย์สอนท่าน ตั้งสุตวามาองค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดา ได้ทรงสดับแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าโพปุริสะดูก่อนบุรุษผู้เจริญ เราไม่ได้เป็นสาวกของใคร เราไม่ใช่ศิษย์ของใคร เราไม่ได้ชอบใจธรรมะคำสอนของใครเราเป็นสัพพัญญู หรือว่าเป็นสยามภูเป็นผู้ตรัสรู้เอง พอพูดเท่านี้ท่านอุปกาชีวกก็สั่นศีรษะ ท่านบอกว่าเป็นไปไม่ได้ คนที่จะไม่มีครูสอนจะได้ตรัสรู้เองนั้นเป็นไปไม่ได้ ท่านไม่เชื่อท่านก็เลยหลีกหนีไป เดินเลี่ยงไปก็ปรากฏว่าตลอดจนกระทั่งสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศพระศาสนาสิ้นเวลา 45 ปี องค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ไม่เคยพบกับอุปการชีวกอีก นี่ก็ลองคิดดูกันแล้วกัน การที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารอาศัย อำนาจพระพุทธญาณทรงทราบว่าคนในโลกนี้มีอยู่สี่พวก คือหนึ่งอุคติตัญญูคนมีปัญญามากมีบารมีเต็ม แสดงพระธรรมเทศนาแต่เพียงหัวข้อก็เข้าใจบรรลุมรรคผลได้ วิปจิตัญญูตัญญูคนที่มีปัญญาสามัญนิดหนึ่ง แสดงธรรมแต่หัวข้อไม่เข้าใจอธิบายแล้วก็เข้าใจได้ เนยยะบุคคลประเภทนี้สอนให้เป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ แต่ว่าจะสอนให้มีความเข้าใจในการเคารพในพระคุณพระรัตนตรัยรักษาศีลบริสุทธิ์อันนี้ทำได้เรียกว่าสาธุชนหรือว่ากัลยาณชน ปทะปรมะคนที่มีบทบาทมากคนประเภทนี้สอนเท่าไรก็ไม่มีผล เป็นอันว่าอันดับแรกก่อนที่จะพบปัญญวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงพบกับปทะปรมะเข้าคืออุปกาชีวก เป็นอันว่าท่านมี กำไรมากกว่าพวกเราที่พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนคนอื่น แต่ได้ว่าหาได้ดื่มน้ำพระธรรม อันชุ่มชื่นของจิตไม่ท่านเดินหลีกไปน่าเสียดายความดีของท่าน นี่เล่าประวัติกันต่อไปว่าในวันนั้นเป็นวันอาสาฬหปุณณมีดิถีเพ็ญกลางเดือนแปด องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเสด็จถึงป่าที่อยู่ของภิกษุปัญญวัคคีย์คือฤาษีทั้งห้า มีท่านโกณฑัญญะท่านวัปปะท่านภัททิยะท่านมหานามท่านอัสสชิ ในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ทรงทำให้บรรดาภิกษุทั้งหลายปัญจวัคคีย์ทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งเรียกร้องพระองค์ในตอนต้นน่ะผมขอย้อนคือว่าในอารัมภบทนี้ท่านไม่มี ไม่มีหลายอย่างเพราะเรื่องย่อของท่านขอย้อนไปสักนิดหนึ่ง คือนับตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสวยพระกยาหารแล้ว ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้านี้คิดว่าสิทธัตถะราชกุมาร เห็นจะไม่มีโอกาสบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเพราะเป็นผู้มักมากในอาหาร พากันหลีกไป ครั้นเมื่อเห็นองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเสด็จมาจึงพากันพูดว่า นี่พระสิทธัตถะราชกุมารนี่คงจะอยู่คนเดียวไม่ไหว ไม่มีใครเป็นเพื่อนช่วยปฏิบัติคงจะหาเรามาเป็นผู้ปฏิบัติ ฉะนั้นเวลาที่พวกเธอมาเมื่อเธอมาถึงแล้วพวกเราอย่าลุกลับอย่าปูอาสนะอย่ารับภาชนะของเธอ และจงอย่าแสดงความเคารพ นี่เขานัดกันมาก่อน เมื่อเห็นองค์สมเด็จพระชินวรแต่ไกล ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเสด็จเข้าไปใกล้ไปถึงลืมหมด ทำทุกอย่างอย่างที่เคยปฏิบัติมารุกรับปูอาสนะ รับภาชนะต่างๆแต่ว่าใช้วาจาไม่เป็นการแสดงความเคารพ ทรงเรียกพระองค์ด้วยถ้อยคำที่ ไม่สมควร ให้เรียกว่าเรียกชื่อ คือแทนที่จะเรียกว่าพระคุณเจ้าพระท่านเจ้าหลวงพี่หลวงน้าอะไรก็ไม่เรียกเรียกชื่อไอ้เรียกชื่อแสดงว่าเป็นคนเสมอกัน แต่องค์สมเด็จพระเจ้าทรงทันก็ทรงตักเตือนถามว่าเธอทั้งหลาย เคยได้ยินบ้างหรือเปล่าว่าเราเคยกล่าวว่าเราเคยบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณในกาลก่อน แต่เวลานี้เราบอกเธอแล้วว่าเราได้บรรลุแล้วคำเช่นนี้เธอเคยได้ยินไหม บรรดาปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้านึกขึ้นมาได้ว่าโอ๋หนอสิทธัตถะท่านนี้ไม่เคยพูดอย่างนี้เลย ก็เกิดความแน่ใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก่อนที่จะแสดงพระธรรมเทศนา จึงได้แนะนำปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าว่าตอนนี้ไปตั้งใจเราจะเทศให้ฟัง ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าเมื่อจะยังพรหมโลก18โกฏพรหม18โกฏ มีพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นประมุข ให้ดื่มน้ำอมตะ อมตะนี่แปลว่าไม่ตายคือธรรมะนี่เป็นของไม่ตายเป็นความดี จึงทรงแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทรงมีธรรมจักรอันประเสริฐให้เป็นไปแล้วสำหรับธรรมจักรนี่ผมจะไม่ว่าในที่นี้ยาวมาก จะเทศกันก็ถ้าเทศกันแบบก็คุยกันแบบนี้ก็หลายคืนจบ ท่านกล่าวว่าทรงทางแสดงพระธรรมจักรอันประเสริฐให้เป็นไปแล้วในดิถีที่ห้าแห่งปัก หมายความมาเป็นปักที่ห้าที่พระองค์ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณปักก็คืออาทิตย์ ทรงทำให้บรรดาฤาษีปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าทั้งหมด ให้ตั้งอยู่ในอรหัตผล ในวันเดียวกัน ความจริงตามพระบาลีตอนต้นประเดี๋ยวท่านจะเฝือ พระองค์สมเด็จพระทศพลเทศครั้งแรกก็ปรากฏว่าท่านโกณฑัญญะได้เป็นพระโสดาบันก่อนคือมีดวงตาเห็นธรรม ตอนนี้ปรากฏว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความปลื้มใจเปล่งวาจาว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโยอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย ซึ่งแปลเป็นใจความว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอเรื่องนี้แต่ว่าอารัมภบทของท่านไม่มี แต่มีในที่อื่นประเดี๋ยวผมกลัวท่านจะเฝือ เมื่อในวันแรกเทศให้ปัญกันแรกเทศให้ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าฟัง ท่านหัวหน้าใหญ่ได้โสดาบัน ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเขาถึงสรณาคม ต่อมาก็เทศปกิณกะจนกระทั่งทุกท่านบรรลุอรหันต์ทั้งหมด พร้อมกันในวันเดียวกัน แล้วก็ทรงเห็นอุปนิสัยของยัสสกุลบุตรแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จึงได้ทรงเสด็จไปโปรดแต่ว่าก่อนที่จะเสด็จไปโปรดยัสสกุลบุตร ได้ทรงพระอรหันต์ทั้งห้าท่านคือปัญจวัคคีย์เมื่อเป็นอรหันต์แล้วก็ขอบวช ท่านก็ทรงใช้คำว่าเอหิภิกขุทรงแปลเป็นใจความว่าเจ้าจงเป็นภิกษุมาเถิด เพียงเท่านี้ผ้าไตรจีวรสำเร็จเป็นฤทธิ์ก็มาสวมกายท่าน ต่อไปเห็นอุปนิสัยของยัสสกุลบุตรตรัส จึงทรงเสด็จไป แล้วก็ในที่สุดก็เทศให้ยัสสกุลบุตรได้บรรลุพระโสดาปัตติผลในตอนแรก ตอนหลังเมื่อบิดามาตามเทศซ้ำอีกทีหนึ่ง โดยอนุปุพพิกถาเหมือนกันคือเทศให้ยัสสกุลบุตรไม่ใช่ธรรมจักร เทศอนุปุพพิกถาพอจบท่านได้พระโสดาบัน พอท่านพ่อมาตาม พระพุทธเจ้าเทศซ้ำอีกครั้งหนึ่งเทศกันเดียวกันพ่อได้บรรลุพระโสดาบันแต่พระยัสสะได้บรรลุอรหันต์ หลังจากนั้นก็เดินต่อไป หลังจากนั้นก็มีเพื่อนของท่านยัสสะอีก54คน มาฟังเทศได้บรรลุอรหัตผลของบรรพชาอุปสมบท พระองค์ก็ให้อุปสมบทแล้วท่านผู้นี้ทั้งหมดปรากฏว่าเป็นอรหันต์ที่เล่ากันโดยย่อนะ ประวัติของท่านผู้นี้ในยาวและจะรู้ทีหลัง ตามพระบาลีกล่าวต่อไปว่าเมื่อพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลก61องค์ ถือว่าคณะของท่านยัสสะ55ปัญจวัคคีย์5เป็น50องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกหนึ่งเป็น61ให้เป็น60นะ54 54กับ5เป็น9และพระยัสสะอีกหนึ่ง เป็น60พระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งเป็น61ท่านกล่าวด้วยต่อไปว่าด้วยประการอย่างนี้สมเด็จพระชินสีห์เสด็จไปจำพรรษาปวารณาแล้ว ทรงส่งบรรดาภิกษุ60รูปไปในทิศทั้งหลายอ๋อประทานโทษ เมื่อกี้เพิ่งเผลอไป เพราะวันนั้นเป็นวันเข้าพรรษา อยู่ด้วยกันพร้อมกันในพรรษาคือพระสาวก60พระพุทธเจ้าหนึ่งเป็นอรหันต์61รูป พอออกพรรษาก็ส่งพระทั้ง60รูป ไปด้วยพระพุทธดำรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเถิดดังนี้แต่ว่าอย่า ไปในที่เดียวกัน ให้แยกกันไปช่วยกันประกาศพระศาสนา นี่การประกาศพระศาสนาในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านไม่ได้ส่งเสือกระดาษไปท่านส่งพระอรหันต์ไป ท่านที่ยังไม่ได้อรหัตผลองค์สมเด็จพระทศพลไม่เคยส่งใครไปประกาศพระศาสนา แต่ส่งเสือกระดาษไปผมว่าไม่มีผล เอาละคุยกันต่อไปส่วนองค์สมเด็จพระทศพล ก็ทรงเสด็จไปโปรดอุรุเวลา ก็เสด็จไปยังอุรุเวลาประเทศ ในระหว่างทางได้ทรงแนะนำภัททวัคคีกุมาร30คน ที่ราวป่า กับปาสิกวัน บรรดาภัททวัคคีกุมารทั้งหลายเหล่านั้นรวม30คนด้วยกัน อย่างต่ำทั้งหมดก็ได้พระโสดาบัน นี่อย่างต่ำ อย่างสูงเห็นจะเป็นอรหันต์ สูงกว่าเขาทั้งหมดก็ได้เป็นพระอนาคามีอ้อไม่ถึงอรหันต์นะ ทั้ง30คนในอย่างต่ำเป็นพระโสดาบันนิเทศจบเดียว อย่างสูงก็เป็นพระอนาคามี แล้วองค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ทรง ให้ภัททวัคคีทั้งหมดนั้นบรรพชาโดยเอหิภิกขุ อย่างเดียวกันนี่ก็ทรงส่งไปในทิศทางหลายนี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าส่งพระอริยะไปช่วยโปรดเพื่อคนอื่น เมื่อกี้เพราะว่าไม่ทรงพระอรหันต์นี่ไม่จริงฮะ ตอนนั้นไม่จริงเพราะตำราไม่มีแต่ผมก็ดูไป นึกขึ้นมาได้ว่าอ๋อท่านส่งตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปผมก็ถือว่าใช้ได้เป็นระยะแรก และต่อมาส่วนพระองค์เองก็เสด็จไปอุรุเวลประเทศ ทรงแสดงปาฏิหาริย์ 3,500 อย่าง แนะนำชฎิลสามพี่น้อง ซึ่งมีชฎิล พันคนเป็นบริวาร มีอุรุเวลกัสสปเป็นต้นผู้เป็นพี่ชายใหญ่ ให้ได้บรรพชาเอหิภิกขุอุปสมทาเช่นเดียวกันคือเป็นอรหันต์ทั้งหมด รวมความว่าท่านชฎิลทั้งสามพี่น้องพร้อมทั้งบริวารทั้งหมดเป็นอรหันต์หมด และก็ให้ประชุมกันที่คยาศีสประเทศ ตั้งทั้งเมื่อท่านทั้งหมดตั้งอยู่ในอาตผลแล้ว คือว่าการเทศโปรดบรรดาชฎิลทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาใช้อาทิตตปริยายสูตร อย่างที่เรานำมาสวดกันแต่สมัยนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้สวดท่านเทศ พวกเราสวดกันบางทีเราก็ไม่รู้เรื่องคนฟังก็ไม่รู้เรื่องแล้วมันจะไปจบกันได้ยังไงก็ให้มันรู้ไป เป็นนั้นว่าหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันผู้แวดล้อมไปด้วยพระอรหันต์พันองค์นั้น เสด็จไปสู่พระราชอุทยานลัทธิวัน ใกล้แดนพระนครราชคฤห์ ด้วยทรงดำริว่าจะทรงเปลื้องปฏิญาที่ถวายไว้แก่พระเจ้าพิมพิสาร เพราะว่าพระเจ้าพิมพิสารได้กล่าวได้ขอถวายปฏิญาว่าถ้าองค์สมเด็จพระพิชิตมาร ได้ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้วขอให้โปรดพระองค์ก่อน แต่ว่าการมาในระหว่างทางองค์สมเด็จพระชินวรพบใครก็แสดงพระธรรมเทศนาไปแต่ว่าตั้งใจจะมาพบพระเจ้าพิมพิสารตามสัญญา เมื่อพบพระเจ้าพิมพิสารทรงตรัสพระธรรมเทศนาอันไพเราะ แด่พระราชา พระราชาผู้ทรงสดับอ๋อขอโทษ เป็นนั้นว่าสมเด็จพระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมกถาไพเราะแด่พระราชา พระราชาผู้ทรงสดับข่าวว่าเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปแล้ว เป็นนั้นว่าที่แรกก็ตั้งใจนะบาลีท่านล่อตรัสเขาเลย ว่าจะไปหาพระเจ้าพิมพิสารเพื่อเปลื้องปฏิญานั้นเพื่อจะแสดงธรรมกถา แต่บาลีท่านบอกตรัสธรรมกถาแสดงพบกันแล้วแต่ความจริงยังไม่พบ ยุ่งๆเหมือนกันนะครับ ดูบาลีผมไม่ได้เตรียมมาก่อนนี่ผมว่าตามแบบเดียว พระราชาทรงทราบว่าองค์สมเด็จพระชินวรเสด็จมาแล้ว จึงเสด็จไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วพร้อมด้วยพราหมณ์และกหบดี12 นหุต ท่านบอกว่านหุตหนึ่งเท่ากับ 10,000 คน12 นหุตก็เท่ากับ 120,000 คือ 120,000 พระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้พระราชากับพราหมณ์และกหบดี11 นหุต คือ 110,000 คน ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล อีก 10,000 คนให้ตั้งอยู่ในสรณาคม แหมเทศเก่งนะ ถ้าไม่เก่งก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าดูแล้วเนี่ยถึงจะไป ถ้าเห็นไม่เห็นว่าเขาจะมีผลอะไรพระองค์ก็ไม่ไปเพราะมีอำนาจพระพุทธญาณพิเศษ ต่อไปองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์มีพระคุณอันท้าวสักกะมหาราชทรงแปลงเพศมาเป็นมานพชมเชยแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็เสด็จเข้าสู่กรุงราชคฤห์มหานคร ทรงทำภัตกิจคือฉันภัตตาหารในพระราชนิเวศ ทรงรับการถวายพระเวฬุวันมหาวิหารของพระราชา ประทับอยู่ในพระเวฬุวันนั้นพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ มีโอกาสเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระเวฬุวันนั้น นี่เป็นอารมบทของท่านนะ ท่านกล่าวว่าอนุปุพพิกถาคือวาจาที่กล่าวสืบเนื่องกัน ในเรื่องของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานั้น มีดังต่อไปนี้ วันนี้ฟังแล้วก็นึกเอามั่งนะเป็นเรื่องลัดๆยังไม่ละเอียด ตอนนี้เริ่มเข้าเรื่องละเอียดแล้วท่านกล่าวความว่า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ทรงอุบัติขึ้นในโลกแล้วนั่นแล ได้มีบ้านพราหมณ์สองตำบล คืออุปติสคามหนึ่ง โกลิตคามหนึ่ง ในที่ไม่ไกลกันคืออยู่ใกล้ๆกับกรุงราชคฤห์ ก็ในบ้านสองบ้านนั้นในบ้านที่นางพรามณีชื่อว่าสารี ในอุปติสคามตั้งครรภ์นางตั้งครรภ์ขึ้นมานางพรามณี แล้วก็นางพรามณีชื่อว่าโมคคัลลี ในโกนิตคามก็ตั้งครรภ์เหมือนกัน พ่อแม่บ้านอย่างนี้เขาเรียกว่าแม่บ้านแม่ตำบล แม่ตำบลสองแม่นี่มีตั้งครรภ์พร้อมๆกัน ให้กล่าวว่าได้ยินว่าแต่กูลทั้งสองนั้นเป็นสหายกัน เกี่ยวพันสืบเนื่องกันมาถึง7ชั่วระยะของตระกูล พราหมณ์ผู้เป็นสามี ได้ทำพิธีการบริหารครรภ์กับพราหมณีทั้งสอง ก็ทำพิธีของพราหมณ์นั่นแหละเวลาเขาท้องขึ้นมาเขาถือว่าลูกเขาเกิดมาเป็นมงคลเป็นคนใหญ่คนโต ก็ทำพิธีกรรมแบบพราหมณ์เขาทำกันแบบไหนบ้างท่านไม่ได้บอกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คุยกันต่อไปก็ในวันเดียวกันนั่นเอง เวลาที่ล่วงไป10 เดือนครบ พราหมณีทั้งสองก็คลอดบุตรนะ น่ากลัวก็จะตั้งท้องวันเดียวกันนะ เวลาออกก็ออกวันเดียวกันโอ้โห ได้คลอดบุตร ในขณะนั้น ให้ชื่อลูกของเวลาในวันที่จะให้ชื่อลูกบรรดาพวกญาติ มาประชุมกันแล้ว พวกญาติของอะไร สารีพรามณี ให้ชื่อลูกชายนางสารีพรามณีว่าอุปติสสะ คือภาษารีบุตร เพราะเป็นบุตรแต่กุลของนายบ้าน ในตำบลชื่อว่าอุปติสคาม ตั้งชื่อบุตรของนางโมกลูกสาวของนางโมคคัลลีพรามณีว่าโกริตะ เพราะเป็นบุตรของตระกูลนายบ้านในตำบลโกริตคามนอกนี้ ท่านกล่าวต่อไปว่าเด็กทั้งสองนั้นเมื่อเวลาที่เจริญขึ้น ก็ได้เข้าไปเรียนศิลปวิทยาที่เมืองตักศิลาทุกอย่างด้วยกันพร้อมกัน ในเวลาไปสู่แม่น้ำหรือไปสวน เพื่อประโยชน์ในการเล่น อุปาทิสามานพก็มีเสลี่ยงทองคำ500หมายความมีเสลี่ยงทองคำต้อง500เสลี่ยงเป็นเครื่องแห่แหน แต่ความจริงเราได้สักหนึ่งเสลี่ยงขายก็คงรวยนี่ลูกเขาเศรษฐีจริงๆไอ้คานเสลี่ยงก็คือคานหามไม่ตั้ง500โกริตะมานพก็มีรถเทียมบริมาชาใน500เหมือนกันแห่ไป ไอ้นี่ลูกเขาใหญ่จริงๆคนยังทั้งสองมีมานพเป็นบริวารอีกคนละ500ในกรุงราชคฤห์มีมหรสพ บนยอดภูเขาทุกปี นี่ถ้าว่าท่านเคยไปอินเดียแล้วก็จะเห็นว่าที่กรุงราชคฤห์มันมีเขาอยู่เขาหนึ่ง ไม่สูงนักเป็นที่เที่ยวไป เที่ยวเล่นสบายๆเป็นที่น่ารื่นรม แต่ว่าถ้าใครเขาจะชวนผมไปอินเดียอีกแต่ผมไม่ไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผมกินข้าวเขาไม่ได้ไปแย่มาทีแล้ว ที่เราไปเป็นคนไทยแล้วก็ต้องกินข้าวไทยไปเล่นข้าวแขกเขาทีหนึ่ง ที่ไหนล่ะที่ลังกาล่อไม่ลงกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มันเหม็นกลิ่นเหม็นคาวถึงแม้จะว่าจะพิจารณาเป็นอาหารเรปฏิกูลสัญญาก็ไปไม่ไหว เวลานี้หน่อยเดียวนี่ไปยังไงกัน บรรดาหมู่ญาติได้ยกเตียงซ้อนเตียง หมายก็ไอ้เตียงเนี่ยมันต่ำชาวบ้านเขานั่งกันได้ก็เลยซ้อนขึ้นไปให้มันสูง เพื่อกุมารทั้งสองนั้น ที่ได้เที่ยวไปด้วยกันเอง หมายความว่าเวลาจะเที่ยวไปเนี่ยนั่งในที่สูงสูงมันจะได้เด่น เป็นเครื่องโชว์เพราะลูกก็เป็นลูกของมหาเศรษฐีและเป็นลูกของนายบ้าน เวลานี้ก็น่ากลัวจะเป็นลูกกำนันและลูกนายอำเภอเป็นต้นอรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เป็นอันว่าวันนี้ไม่ได้เรื่องอะไรกันแน่ เพราะว่ามองดูเวลาเหลืออีก1 นาที ถ้าจะพูดไปมันก็ไม่มีอะไรจะดีพูดไม่ไหว เป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้เรื่องของท่านอากาสาวกทั้งสองก็ขอต้องยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาเพื่อนสายธรรมะฝ่ายธรรมิกะผู้สดับทั้งหลาย